มีส่วนร่วมในงานในวันนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้นี่ขอเชิญทุกท่านทดสอบ กับ mini iPad นะครับ ซึ่ง
ทดสอบการเป็น soundman
นะ
ทดสอบการเป็น soundman ได้เลย
ตอนนี้ใครอยากจะลองกดอะไรก็กดได้เลยนะครับผม
ครับใครที่สนใจอยากจะลองเป็น soundman สำหรับ ดนตรีของเราในวันนี้นะฮะ
ครับ อย่างตอนนี้เนี่ย พี่บอยเดี๋ยวผมขอลองทดสอบ วิธีการปรับ EQ
ได้เลยครับเดี๋ยว
นะครับ
ถือให้
ไม่เดี๋ยวผมถือแล้วพี่กดดีกว่าครับ
อันเลย
นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปที่เมนู Equalizer ของเอ๊ะอันนี้ของใครอะนักร้องหรือของคีย์บอร์ดครับเนี่ย นะเดี๋ยวจะขอกลับมาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ร้องก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับผม ตอนนี้พี่บอยกำลังปรับที่อะไรอยู่ครับผม ฮะ
ตอนนี้เป็นการทดลองปรับ EQ แล้วก็ปรับค่า Q ค่า Q คือความกว้างของ ความถี่
ครับ
ครับผม
โอเคครับเนี่ยคือด้วย DL เครื่องเดียวเนี่ยสามารถลิงก์กับ iPad ได้ 10 เครื่องในเวลาเดียวกัน นะครับ ข้อดีมันคือตรงนี้แหละครับ อันนี้พี่บอยเขาปรับที่เสียงของนักร้องนะครับ อันนี้
โดยประมาณ
ครับ
เริ่มสนุกฮะเริ่มเป็น soundman แล้วเริ่มมือโปร
ครับ ตอน แม็กครับ ตอนนี้เรามี iPad เครื่องอื่นที่ลิงก์กันอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอเชิญใครอยากจะทดสอบ เดี๋ยวลองยกมือก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอามินิ iPad เอาไปให้ลองเล่นได้นะครับผม ลองกดลองปรับอะไรเล็กๆน้อยๆดูก็ได้ครับผม จะได้รู้ว่าการทำงานของ interface ของ DL เป็นยังไงนะครับ ในที่นี้ใครยังไม่เคยเล่น DL บ้างครับ ใครยังไม่เคยจับ DL บ้างครับ
สำหรับท่านที่เคยปรับจนโปรแล้ว จะลองมาทำให้พี่ผู้หญิงคนนี้ เสียงดีกว่า เชิญได้นะครับ สนใจไหมครับพี่ ลองเป็น soundman ให้เพื่อนๆฟังหน่อย จัดเลยครับจัดเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ
ซึ่งอันนี้ก็ปรับ volume ธรรมดาครับ ส่วนเลือกไปที่ EQ ของแต่ละ Channel เนี่ยจะเป็นที่ตรงนี้ครับผม ซึ่งใช่ซึ่งก็จะมีค่า preset ให้เราเลือกอยู่แล้วฮะ อย่าง preset เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเป็นอะไร อย่างเป็น female vocal เนี่ยเรากดที่ recall อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็เขาก็จะถามว่าต้องการเลือก preset อันนี้หรือเปล่านะฮะถ้ากด yes เนี่ยมันก็จะเป็นค่า preset เบื้องต้น ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ฝีมือแล้วครับว่าอยากจะปรับแต่งอะไรนะครับผม ครับ อันนี้คือปรับเสียงนักร้องครับ
ปรับดูเลยเตียอืม
เดี๋ยวรอท่อนฮุกก่อนนะฮะ
ถ้าเราไปคีย์บอร์ด
ครับนี่ถ้ามาที่คีย์บอร์ดใช่ครับ
มีใครสนใจลองอีกไหมครับ
ไปที่ preset ครับผมเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดูที่จะมีเปียโนครับผม กดที่ recall แล้วก็ yes นั่นแหละครับ